ขอบอกตรงนี้เลยว่าใน mindset ที่เข้ามาทำงานตั้งแต่ก้าวเข้ามาในการเมืองไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ดีที่สุดเก่งที่สุดในห้อง แต่คิดเสมอว่าเรามีแรงผลักดันที่ชัดเจน แล้วเรามีทีมที่ดี เรามีความโชคดีตรงนี้ที่ทีมของเราเข้มแข็ง มีประสบการณ์ มีความตั้งใจ แล้วก็คิดไปในแนวทางเดียวกับเรา <coughs> อันนั้นคือสิ่งที่ตัวเอง value ตรงนี้มากๆนะคะแล้วคิดว่าไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งตรงไหนก็ตาม เมื่อเรามีทีมที่ดี เราก็จะทำประสบความสำเร็จได้ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะ ที่ท่านได้ทำงานหนักมาตลอดเกือบ1 ปีเต็มนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าเราทุกคนก็พร้อมจะทำงานหนักเพื่อพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ ได้คุยกับคุณพ่อนะคะ เมื่อกี้คุณพ่อก็ไม่โทรมาธรรมดา FaceTime มาเลยค่ะคุณพ่อ FaceTime มานะคะก็เขาก็บอกว่า ให้ เมื่อได้รับโปรดเกล้าแล้วอะไรแล้วก็ขอให้ทำให้เต็มที่นะคะ <coughs> แล้วก็มีการแซวว่าก็ดีใจนะคะที่ มีหวังว่าจะได้เห็นลูกสาวนะคะได้รับตำแหน่ง ก่อนให้ท่านจะเป็นอัลไซเมอร์หรืออะไรไปท่านบอกแบบนี้ สวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็ ประชาชนทุกคนค่ะ วันนี้ ต้องขอ ขอบพระคุณนะคะ เสียงโหวตจากตัวแทนประชาชนทุกๆท่านค่ะ ดิฉันและทีมนะคะ คิดว่าเราจะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่อะไรก็ตามที่รับมอบหมายค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะ ที่ท่านได้ทำงานหนักมาตลอดเกือบ1 ปีเต็มนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่า เราทุกคนก็พร้อมจะทำงานหนักเพื่อพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญคำถามได้เลยค่ะ Okay. I would like to say thank you for all vote that come from the other parliaments. And I'm so excited to be here today. And thank you all for coming. And of course, every task in the future, we are going to do our best. So yes, thank you very much.
นายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ค่ะความตั้งใจแรกที่จะทำนะคะแล้วก็จะสานต่อนโยบายของรัฐบาลชุดที่แล้วหรือไม่คะ
อะไรนะ เดี๋ยวขอให้มีการโปรดเกล้านะคะ ขอรอการโปรดเกล้าก่อน แล้วก็จะพูดเรื่องการบริหารอีกที คิดว่าวันนี้ตั้งใจจะมาเพื่อขอบคุณนะคะ คะแนนโหวตมากกว่า ตอนนี้เองก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ปกติเวลาที่มาพูด ต่อหน้าไมโครโฟนจะไม่ได้ตื่นเต้นมาก แต่วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากจริงๆค่ะ เมื่อกี้อยู่กับทางสามีแล้วก็พี่ชายพี่สาวนะคะ ก็ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ได้แสดงความยินดี
ได้โทรคุยกันแล้วค่ะค่ะ เพราะว่าไม่เมื่อกี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันที่นี่นะคะ
ท่านว่ายังไงบ้าง
เดี๋ยวนะ อิงขอหายใจลึกๆก่อนทำไมตื่นเต้นมากก็ไม่ทราบเหมือนกันไม่ขึ้นเวทีมาก็บ่อยทำไมวันนี้มันตื่นเต้นจัง ค่ะ ก็ In English is that I'm so excited today because I can't really like hold my breath at all. Like I don't know why. Normally I get on stage very often and I don't get excited at all. But today it's like my hands are shaking. So yes, that's what I'm trying to tell you guys that how I feel right now. And then I think my words are like mumbling a lot. <laughs> Sorry about that. อ่ะโอเคค่ะ ก็ อะไรนะคำถาม คุณพ่อ ตื่นเต้นจริงอ่ะ ทำไงดีอ่ะ โอเคถ้าหันหน้าไปทางนี้อาจจะตื่นเต้นน้อยลงเลย อ่ะโอเคพอแล้วไม่ตื่นเต้นละก็ได้คุยกับคุณพ่อนะคะเมื่อกี้คุณพ่อก็ ไม่โทรมาธรรมดา FaceTime มาเลยค่ะคุณพ่อ FaceTime มานะคะก็ เขาก็บอกว่า ให้ เมื่อได้รับโปรดเกล้าแล้วอะไรแล้วก็ขอให้ ทำให้เต็มที่นะคะ <coughs> แล้วก็มีการแซวว่า ก็ดีใจนะคะที่ มีหวังว่าจะได้เห็น ลูกสาวนะคะ ได้รับตำแหน่ง ก่อนให้ท่านจะเป็นอัลไซเมอร์หรืออะไรไปท่านบอกแบบนี้ <laughs> เพราะท่านบอกว่าท่านก็อายุเยอะแล้วนะคะก็พูดกันเล่นๆนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอค่ะคุณแม่ก็ <coughs> อย่างที่ทุกคนทราบนะคะเป็นห่วงบ่อยนะคะก็จะโทรมาแล้วก็พูดว่าทานข้าวหรือยังเพราะว่าระหว่างที่อิงรับโทรศัพท์คุณแม่เนี่ยอิงเคี้ยวทานข้าวอยู่พอดีแล้วแม่ก็ทราบว่าทานข้าวก็เลยบอกว่าค่อยๆทานนะคุณแม่ค่ะ แล้วก็เลยบอก <coughs> คุณแม่ว่าก็จะดูแลตัวเองให้ดีค่ะ
แล้วมีแรงกดดันไหมคะเพราะว่ากดดันในการที่รับตำแหน่งนี้ ก็ต้องดูแลสามีด้วย
ค่ะ
ก็ภาระ ความเป็นแม่ของตัวเองด้วย
ค่ะ
ต้องทำหน้าที่ยังไงบ้าง
ความกดดันนะคะอิงว่าเราสามารถจัดการกับมันได้นะคะแล้วก็การทำงานเนี่ยขอบอกตรงนี้เลยว่า ใน mindset ที่เข้ามาทำงานตั้งแต่ก้าวเข้ามา ในการเมืองไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ดีที่สุดเก่งที่สุดในห้อง นะคะแต่คิดเสมอว่าเรามีแรงผลักดันที่ชัดเจนนะคะแล้วเรามีทีมที่ดี เรามีความโชคดีตรงนี้ที่ทีมของเราเข้มแข็งมีประสบการณ์มีความตั้งใจแล้วก็คิดไปในแนวทางเดียวกับเรา <coughs> อันนั้นคือสิ่งที่ ตัวเอง value ตรงนี้มากๆนะคะแล้วคิดว่าไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งตรงไหนก็ตามเมื่อเรามีทีมที่ดี เราก็จะทำประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ภูมิใจแค่ไหน
ขอรอทูลเกล้าก่อนเลยดีกว่านะคะเรารอ โปรดเกล้าก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาตรงนั้นกันนะเพราะว่าจริงๆยังไม่ได้อยากที่จะลง detail มากมายตรงนั้นนะคะเรื่องของครม.หรืออะไรก็ตามค่ะขออนุญาตออกตัวไว้เลยค่ะ เพราะว่าในวันนี้เนี่ยอิงมาพูดก็ยังคงเป็นในฐานะของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ โอเค <coughs> I really hope that I can make the people feel confident about that we can <coughs> to build the opportunities and to improve the quality of life and to empower to all Thais.
Given the last time that we see you Wednesday afternoon so today, what was in your mind when you got the result?
<clears throat> That's a very good question, actually, because there's a lot going through my mind, especially right now. That's why I said that I'm so excited right now. Like, I don't really feel this feeling for a long, long time. So yes, I was very confused and I didn't know what to do when the result come out. And I felt very bad because I didn't expect the result to be like that at all.
Talking about today's result, right?
No, the Wednesday that you asked. So yes, on Wednesday I heard the result because I was on a plane flying back from China. So when I turn on my phone and then I read the news, I felt that almost like I didn't know that it's going to happen like this. So yes, I was very sad. And I got back up again, and then I talked to Kun Srettha, and I talked to my family, and I talked to a lot of people from my party, and I decided that it's about time to do something for the country and for the party as well. And I hope that I can do my best to make the country go forward. That's what I try to do. And right now, of course, today is I feel very honored and I feel very happy.
What's the most important advice that you got from Prime Minister Thailand when you
<clears throat>
power and
To do my best in every day and in every opportunities that I have. I think that's make me feel like, of course, like, there's a lot of things going on around me, but if I always do my best and always think about what is happening right now, right here in front of my face, I will be fine.
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ Thank you all for coming.